ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามานะครับ เคลียร์ตัวเลขนะครับในแอปพลิเคชัน Line นะครับเดี๋ยวนายช่างจนขอเกริ่นไปนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ไม่อยากให้ตัวเลขนะครับในแอป Line หรือข้อความในแอป Line นะครับมากเกินไปนะครับบางทีมันรกหูรกตานะครับเราจะเคลียร์ ภายในหนึ่งครั้งหรือเคลียร์ทีเดียวทั้งหมดเลยได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะ พาเข้าไปเคลียร์การแจ้งเตือนเคลียร์ตัวเลขในแอป Line กันนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับแล้วเพื่อนๆกดเข้าไปที่ แอปพลิเคชัน Line ของเพื่อนๆนะครับแอปพลิเคชัน Line ตัวนี้นะครับอ่า กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับเพื่อนๆก็จะเจอนะครับ ข้อความนะครับที่มันมีตัวเลขขึ้นเยอะๆแบบนี้นะครับบางทีมัน รกหน้าจอเรานะครับเราไม่อยากจะเปิดดูนะครับเราอยากจะเคลียร์ตัวเลขพวกนี้ออกไปเลยได้อย่างไรนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆกดค้างไว้นะครับที่ ไลน์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับกดค้างไว้ปุ๊บนะครับ แล้วเพื่อนๆก็กด เปลี่ยน เป็นอ่านแล้วนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะ เคลียร์ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับตัวเคลียร์ Line Today ตัวนี้นะครับ อ่ามันมีเลขเจ็ดตรงนี้นะครับนายช่างจนอยากจะเคลียร์ตัวนี้นะครับนายช่างจนกดค้างไว้เลยนะครับที่ Line Today ตัวนี้นะครับแล้วกดคำว่าเปลี่ยนเป็นอ่านแล้วนะครับกดเข้าไปที่เปลี่ยนเป็นอ่านแล้วนะครับเห็นไหมครับเลขเจ็ดที่อยู่ตรงนี้นะครับเลขเจ็ดที่อยู่ตรงนี้ มันจะหายไปนั่นเองนะครับเราไม่จำเป็นต้องกดเข้าไปอ่านนะครับ เรากดค้างไว้แล้วเปลี่ยนเป็นอ่านแล้วได้เช่นเดียวกันนะครับมันก็จะตัวเลขก็จะหายไปนะครับแต่วิธีต่อไปนะครับนายช่างจนจะ เคลียร์ให้หมดนะครับภายในทีเดียวเลยนะครับไม่อยากอ่านสักลายเลยนะครับแต่จะทำให้ตัวเลขพวกนี้มันหายไปได้อย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆไปที่ จุดสามจุดมุมบนขวานะครับไปที่จุดสามจุดมุมบนขวาเลยนะครับกดปุ๊บครั้งหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนๆก็เลือกคำว่า เปลี่ยนทั้งหมดนะครับเป็นอ่านแล้วตรงนี้นะครับนายจนจะกดให้ดูนะครับเปลี่ยนเป็นอ่านแล้วทั้งหมดนะครับปุ๊บแล้วก็กดตกลง ครับมันก็จะเคลียร์ ทุกคอมเมนต์นะครับทุกข้อความนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นอ่านแล้วทั้งหมดเลยนะครับแล้วตัวเลขก็จะหายไปนั่นเองนะครับ วิธีนี้ก็ ใช้ได้ ง่ายๆนะครับเผื่อใครที่ไม่อยากจะกดเข้าไปอ่านทีละคอมเมนต์เข้าไปลบทีละข้อความนะครับ เราก็จะทำแบบนี้เลยนะครับให้เคลียร์ตัวเลขพวกนี้ให้หายไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับเคลียร์ตัวเลขได้ง่ายๆนะครับเคลียร์ข้อความที่เรายังไม่ได้อ่านได้ง่ายๆนะครับด้วยการกดทีเดียวนะครับอ่านให้หมดเลยนะครับแล้วตัวเลขพวกนี้ก็จะหายไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการส่งข้อความใหม่นะครับส่งข้อความพิมพ์ข้อความ ใหม่นั่นเองนะครับ ก็จะขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาเคลียร์อีกได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ เร่งรีบนะครับ อยากจะเคลียร์ข้อความพวกนี้ให้หมดนะครับ ก็สามารถนะครับทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนก็ จะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์แบบนี้นะครับ อยากจะเคลียร์ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ